ไม้โคตรกากไอ้เหี้ยมันคนพูดเลยสัตว์
แล้วมึงคุยเลยฮะ
พี่หว่าส่งเสื้อให้ผมด้วยผมส่งไซส์ไปแล้วเฟซชื่อ
มึงเอากูลงยังไอ้เหี้ย
มึงลงมามึงตายปะเพื่อนมึงตายปะไอ้เอ๋อไอ้มึน เฮ้ยเพื่อนตายชุบเพื่อนหน่อย ชุบเพื่อนหน่อยเพื่อนตายเยอะเพื่อนตายเยอะ
ปิดปิดปิดชุบหน่อยวะปิดชุบหน่อย
เฮ้ยใครมีปากฉลามอ่ะตายดิควาย เก่งแต่สีดำไม่ควายเหี้ยโรงเรียนมึงอย่างโง่โรงเรียนมึงมีแต่ตัวฟรีควาย มึงกับฟรีมึงกับฟรีเหี้ยเอ๋อมึงเอากูลงยังอ่ะมึงเอากูลงยังอ่ะมึงเอากูลงยังอ่ะฮะไอ้เหี้ยมึน มึงเอากูลงยังไอ้เหี้ย ควายไม้อย่างจมอ่ะกูรู้ว่ามึงสไนป์กูอยู่มึงกด E เกิดทั้งหมดและไปเจอกันที่โรงเรียน วันนี้คนออนสองร้อยสามสิบห้านะ รีบมานะครับเรื่องโรงเรียนได้ เปิดมาไอ้พวกโง่นี่แม่งก็ฟาร์มกันแล้ว
เอานี่ก่อนเลยไหมล่ะพี่นะ
ให้ขับเบาๆกูบอกให้ขับเบาๆมึงยังไงเนี่ย
เพราะครับเบรกไม่มีเขา
พังอีกแก
เบาๆดิพังแล้วเนี่ย
รถจากกากอ่ะ
โอ้ยเวน เข้าได้ดิทำไมผมเข้าไม่ได้เข้าได้ดิเอางี้นะฟังนะ
ไม่เนี่ย
เดี๋ยวเราจะไปบวกสีดำนะโอเคไหม
รถแจกโคตรดีรถแจกโคตรดี
แต่ก่อนเราจะไปบวกสีดำฟังฟังพี่ก่อนทุกคนก่อนเราจะไป
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเพื่อน
เพื่อนขึ้นรถขึ้นรถ
พูดที่อะไรมากใครตัดผมแดง
ว่างว่างว่างเออเราด้วยเราด้วย
ติดตบปากเลยสัตว์นี่พูดไม่หยุด
หมายถึงมันนะนะ
เออมันไม่ใช่มึง
ไปยังเนี่ยวาว
ไปดิไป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 เอาสีดำเอาสีดำขึ้นรถก่อนบอกเพื่อนขึ้นรถก่อน
ปากปืนหน้าใส่ปากไม่ได้ไปสัตว์ผมแดงครับพูดดัง
เจ้าคนเต็มบบเว้ย
เฮ้ยมันจะชนทำไมวะไอ้เหี้ย ผมไม่ได้เหลือครับออกแก๊งแล้วออกแก๊ง
บนรถแห่
พักผ่อนครับพักผ่อนเพราะว่า ต้องภาคไงภาคอีสปอร์ตอยู่ก็เลยรอภาคอีสปอร์ต มึงก็ไม่ต้องชนก็ได้มั้ง ไอ้เหี้ย คุยแล้วจะถึงไหมเนี่ยไอ้สัตว์ มึงโรงเรียนเดียวกับกูจริงไหมเนี่ย
บัมแม่งดิบัมแม่งดิ
ก่อนนี้ผมเรียนสีอะไร
บัมมันดิ
เออมึงชนทำไมเนี่ยมันเป็นคนละเรียนพี่วะ
คุยอะไร
คนมันคนโรงเรียนพี่
ไม่มันก็เดี๋ยวรอเรามีปืนจบแล้ว ไปเอาไอ้เหี้ยดำก่อนเอาไอ้เหี้ยดำก่อนไป
เนี่ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าดำข้างหน้าคือด
เดี๋ยวบอกเลยมันรอนั่นแหละแม่งเจอ
ไป
เฮ้ยบอกอย่าชนนั่นเอง มีก็มีกันอยู่แค่เนี้ยไอ้เหี้ย มึงก็ยังชนกันได้เนาะ อาเตอร์พี่ถามเลยมึงตกรอบได้ไงวะ
พี่
มึงตกรอบได้ไงวะ
พี่ มันหลุดน้ำจิ้ม
ไอ้เขาคนเดียวนี่คือมีผลเลยเหรอ
รออะไรพี่ออกสิบเอ็ดตอนสิบสอง มีไหวก็ไอ้นั่นน่ะพี่สิบเอ็ดสิบสองตอนแรก
นี่เลยนี่เลยนี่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  มึงรอเลยมึงรอเลย ไอ้พวกตัวฟรีมันคาบอยู่มึงเก็บตัวได้อยู่เพิ่งไปเพิ่งไปเพิ่งไปเดี๋ยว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 รอก่อนรอก่อนมันเยอะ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 
ฮัลโหลครับพี่ว่าวทำไมผมแต่งรักแร้ทำเหมือนพี่ตาไม่ได้ครับ
รักแร้ดำไม่มีน้องเฮ้ยเราเราเตรียมเตรียมเตรียมเราแม่ดิเหี้ยเราแม่ดิเราแม่ดิมึงใส่ชุดโรงเรียนดิไอ้สัตว์ควยอะไรไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยฟรีไอ้สัตว์ มาน้อยแต่ร้อยเปอร์ไอ้เหี้ยโง่
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งเยอะอย่างเดียวไม่กล้าบวกไอ้ควายเหี้ยเสี่ยว ตายตายดิตายดิ ควายอะไรเหี้ยเหรอเหี้ยมึนเรากูลงไปสัตว์ถ้าเสียงกูยังไม่หายไม่ว่ากูยังไม่ตายให้เหี้ยโง่ ตายดิควายสีแดงไหวสีแดงไหวชุบเยอะชุบเยอะชุบเพื่อนด้วยสีแดงไหวด้วยไหวด้วยไหวแล้วไหวแล้วไหวแล้ว สีแดงไหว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 ชุบเพื่อนมาชุบเพื่อนมาชุบเพื่อนมาสีแดงชุบเพื่อนมา ไม่ชุบควายอะไรเหี้ยโง่ตายดิเหี้ย เหี้ยมึน ตายไปสัตว์ ตายไปเหี้ยตายป่ะมึงตายป่ะ
มึงอะมึงจะตายป่ะมึงจะตายป่ะไอ้ควายเหี้ยไอ้ควายกระจอกไอ้เหี้ยกระจอกควาย
มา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  มาวาวาวากูมาจุบแล้วกูมาจุบแล้วกูมาจุบแล้ว
ไม้มันไม่ออกเว้ยมันต้องปากฉลามเว้ย มันต้องปากฉลามครับตอนนี้ไม้
ถอยชีแดงถอยชีแดงไม่ไหวเว้ยชีแดงถอยไปชีแดงถอยเว้ยไม่ไหวเว้ย
เว้ยคุยปิดอับอ๋อ คุยอะไรสัตว์คุยอะไรอ่ะคุยอะไรคุย
อันติเมตฮิวมังกะซอ ไหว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 
วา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 วเสียงดังวาวเสียงดังวาว
เดี๋ยวมึงก็ตายเลยเหี้ยโง่เดี๋ยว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 ไอ้สัตว์ปากดีอย่างเดียวเหี้ยไม่ฆ่าสักตัวไอ้ควาย
ต่อยเหี้ยอะไรเหี้ย
ชุบเพื่อนหน่อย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 สีแดงสีแดงชุบเพื่อนหน่อยสีแดงสีแดงสีแดงชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนเร็วๆไหวไหวไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวไหวไหว
แรงตาแรงตา
เหี้ยแม่งแม่งแม่งเดือดกัน
กูหนึ่งโง่มึงเหี้ยเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
แดงชุบหน่อยแดง แดงชุบหน่อยแดง
มึงเสียงว่ามึงโง่
ชุบหน่อย
ไอ้ที่แดงแต่เสียงไอ้โคอย่างตาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงไอ้วินแดงโง่จัดมวยเพื่อนยิงไปโง่ไอ้ควาย
สวย
มึงไหวบ้างโง่จัดไอ้เหี้ย
สวยสวยมันเริ่มบ้าแล้วคนในเมืองมันเริ่มบ้าแล้วมันบ้าแล้วมันด่ากันแล้ว
แดงโง่จัด
กูชอบกูชอบ
ปากมีเสียงมีหายโง่
เออ ด่าไปด่ากันไปกูชอบกูชอบ
กระจอกกระจอกไอ้เหี้ยกระจอกกระจอกมึงเป็นไปเหรอ
สวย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 
ไอ้เหี้ย
ตายนะตายนะตายนะบอกก่อนตายนะตายนะ
สวยเพื่อนเกิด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 อีกเยอะอีกเยอะอีกเยอะพวกมึงอีกเยอะ อีกเยอะไอ้ควายเหี้ยโง่ มึงเห็นป่ะพวกกูยังอยู่ครับไอ้ควายกูเห็นกูตายยังไอ้เหี้ยเออมึงเห็นกูตายยังชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนสีแดงเฮ้ยสีแดงคือได้นะอย่าเพิ่งเกิดสีแดงอย่าเพิ่งกดอีเกิดนะอย่าเพิ่งกดอีเกิดมันไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่
ควายเหี้ย
ไหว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  ไหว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  สีแดงชุบมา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 
มึงชุบอะไร
ตายยังตายยังเอาสีแดงมาชุบเอาสีแดงมาชุบอย่าเพิ่งกดเกิด เอาสีแดงมาชุบเอาสีแดงมาชุบ
ห่างจัด
ห่างคุยห่างคุยห่างคุยอะไรมึงเห็นปะ
คุยอะไรสามเหี้ย
คุยเหี้ยเก่งแต่สีดำไม่ควายเหี้ยโรงเรียนมึงอย่างโง่
เหี้ยอะไรนี่คุยอะไร
โรงเรียนมึงมีแต่ตัวฟรีควาย
มึงกับพี่
มึงกับฟรีเหี้ยเออเอากูลงยังอ่ะเอากูลงยังอ่ะเอากูลงยังอ่ะฮะไอ้เหี้ยมึน มึงเอากูลงยังไอ้เหี้ย ควายไม้อย่างจมไหลสัตว์ ยังเอากูไม่ลงเลยเหี้ยแต่เสียปากดีควาย
มานี่ดิมานี่ดิมึง
ไอ้เหี้ยกาก มีปากมีเสียงแล้วมึงโง่
แม่ง
ลงเรียนไอ้เหี้ยโคตรห่าง
มันเยอะจังวะ
นี่อ่ะ กอดตะเบด
มีเพลงสงกรานต์ด้วย
จัดไอ้สีแดงกากจัดไอ้เหี้ย
ไอ้เชนโลนี่มึงรีบ
เว้ยมีเพลงสงกรานต์ด้วยไอ้เหี้ย เฮ้ยสีแดง สีแดงฟังพี่นะ กดเกิดเลยน้องกดเกิดมึงสู้ไม่ได้แล้วตอนเนี้ย โอเคเรารู้แล้วว่าเราสู้ไม่ได้มึงกดเกิดเลย กดอีเกิดเลยนะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงเรียน กูรู้ว่ามึง snipe กูอยู่ ฟังกูรู้ว่ามึง snipe กูอยู่มึงกดอีเกิดทั้งหมดและไปเจอกันที่โรงเรียน เราจะย้ายที่ตรงนี้กันพันเยอะ มา กดอีเกิดนะ หวังว่ามันจะฟังผมนะ แม่เยอะชิบหายไอ้ที่โรงเรียนที่นี่มันเยอะไปเว้ย พี่ว่าวครับผมมาแล้วสีแดงนะน้องสีแดงนะสีแดงสีดำมันเยอะไปเว้ยไอ้เหี้ย
แล้วมันไม่ไหวแล้ว
กดอีเกิดเลยกดอีเกิด เอามึงหลุดมาเนี่ยมึงหลุดเนี่ยมึงหลุดเนี่ย
เตยเตยเตย
ตัวฟรีมึงก่อนเลย
มามาข้างล่างมา
มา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 ไอตัวฟรี นี่เดี๋ยวกูสอนเชิงมึงเองไอ้เหี้ยโง่ ที่เดียวเป็นอยู่นี่หว่า ตายดิเหี้ยเออควายไอ้เหี้ยดีเอฟเอฟดีดีเอฟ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 ควายโคตรนิ่มอ่ะ เรียนใหม่แล้วน้องเออ คุยเหมือนจะเก่งไอ้เหี้ยแม่งเชิงอย่างเดียวคุย ไม่มีเหี้ยเลย พี่วาวผมส่งเสื้อไปแล้วพี่รอเสื้อบ้านนอกคอกนะเอาได้ได้ครับได้ได้ได้ ผมแน่นอน แดง รวมโรงเรียน ด่วน ดำมันเยอะ เอาใหม่เอาใหม่ใครใครจะมากับผมนะทุกคนผมขอก่อนใครอยากช่วยผมอยู่สีแดงนะครับตอนนี้ดำมันเยอะเกินเว้ย รวมโรงเรียนหน่อยดำมันเยอะเคไพบูลย์ ไม่ไอพี่ ขอบคุณครับพี่ลู โรงเรียนนะโรงเรียนโรงเรียน สวยน้ำตาลสวยน้ำตาลสวย เอาใหม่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 รวมใหม่รวมใหม่เพื่อน ใจเย็นนะใจเย็นนะ ใจเย็นใจเย็นดำดำมันมันเยอะไปเว้ยเอาใหม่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  ไม่นับไม่นับ
มันเยอะจริงพี่
มันเยอะเกินเว้ยเฮีย
จริงจริงพี่มันเยอะจัดอ่ะ
รอรอรวมก่อน
พี่บอกเลย
พี่บอกบูมหน่อยพี่บูมหน่อยพี่
กูบูมเป็นสี่ห้ารอบแล้วไอ้เฮียมันเยอะเกินเอาไม่ลงเว้ย รวมรวม
อันนี้คือรีบไม่เล่นคือมาหา
พี่เอาจริงนะไม้ชี้คนไม่ตาย
เออไม้แม่งจมไหวเฮียเอ้ยเอาไงดีวะน้อง
ไม้แม่งตีไม่ตายเลยไม้ยังกากอ่ะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงรอตีบวกเอาของตีบวกมันไม่ได้ใช้เยอะนี่มานี่ มาดูของตีเบิกเนี่ย เดี๋ยวนะทุกคนดูนะของตีบวกไม่ได้หายากเลยครับเดี๋ยวให้ทุกคนดูตีโคตรง่าย ครับ ตอนนี้คนออนจะสามร้อยแล้วนะทุกคน นี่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  เนี่ยคือถ้าเกิดว่าน้องอยากให้มันให้มันแรงอ่ะไม่ได้ขายของคือถ้าอยากให้มันแรงจริงๆอ่ะมึงก็ตีบวกหนึ่งไปเลยบวกหนึ่งมันใช้สายไฟแค่เส้นเดียวเอง ปูนเม็ดเดียวแล้วก็ เอ เอฟ เค คอยหนึ่งเหรียญเองแล้วก็ของเหมืองของเหมืองเขาแจกอยู่เนี่ย แค่นี้เราเอามาคราฟเลยแต่ก่อนมึงมาเนี่ยมึงหวัดดีพี่หมัดหรือยังเนี่ย
ไอ้หมัดไอ้สัตว์
โอ้เอ้ยด่านะ
พี่ครับ
ไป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 ประมาณนี้เลยเสร็จปุ๊บถ้าเกิดว่าอยากตีจริง
รถพี่ติดร้อยไหม
ติดร้อยครับติดร้อยติดร้อย มั้ง ไปนี่ไปนี่ไปไปตีคิตันดีกว่าคิตันคิตันคิตัน มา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  รวมแล้วไปตีคิตัน
ดิพี่
ไปเว้ยไปเว้ย
เฮ้ยเพื่อนโดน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  เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ
ทำพี่อะไรมึงทำพี่อะไรก็จอ
โฮลี่สวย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 
ไปกระจอกมึงไหวไปกระจอกเหี้ยสีดำเล่นกระจอกไอ้คุยเหี้ยกระโหลกไอ้เหี้ยกระจอก
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยเพื่อนเพื่อน เพื่อนกูบอกให้ชุบเพื่อน
กระจอกไหวบ้าไหวบ้าเหี้ยไหวบ้ากระจอกไอ้เหี้ยไหวบ้าไหวบ้าไอ้คุยไหวบ้าไหวบ้า
ชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อนเพื่อนมึงจะตายหมดแล้วเนี่ย
โลแม็กไหวป้าแม็กไหวป้าแม็กไหวป้าแม็กแม็กไหวป้าแม็กไหวป้า
ควาย
โคตรอ่อนไอ้ควาย
เอฟ เก้า
เอ่อ เอฟ เก้า ครับน้อง เอฟ เก้า เตอร์ครับ
มามาทุกคนไปไปนี่ไปนี่ไปนี่ตามมาตามมาตีอัญมณีตีอัญมณีอันเนี้ย ไอ้เหี้ยแม่อันนี้กูบอกนะอันนี้ของสำคัญนะไอเตอร์มายังอะ
มามา
ไปไปนี่ไปนี่น้องเปิด map น้องเปิด map มาเราเห็น
พี่ว่าอุ้มหน่อยดิพี่บอกเพื่อนมาอุ้มหน่อยดิ
ไหนอะ
นี่เนี่ยผมเนี่ย
แล้วพี่เซิร์ฟโคตรดี
เนี่ยผมเนี่ยผมอาติเนี่ยผมอาติม่วงเนี่ย